มอเตอร์ที่แรงขึ้นของ Nissan Kicks ใน Model Year สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะสามารถทำเวลา ศูนย์ถึงร้อย และ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ดีกว่า Nissan Kicks ในรุ่นที่จำหน่ายณปัจจุบันหรือไม่ มาชมกันครับ
สาม สอง หนึ่ง
Nissan Kicks นะครับเป็นรถแตกต่างจากไฮบริดอื่นๆทั่วๆไป โดยที่เขาจะใช้เครื่องยนต์ครับ หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซิน เจ็ดสิบเก้า แรงม้า หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตรเนี่ยทำหน้าที่ในการปั่นไฟอย่างเดียวครับ เข้าไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าของเขา ซึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าในรุ่นที่ขายอยู่ณปัจจุบัน จะมีพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าในหน่วยของ พี เอส แรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตรครับ เคลมอัตราสิ้นเปลืองรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่า ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
สี่ สาม สอง
Sixty.
ถึงถึงเว้ยถึงเว้ย ร้อย ร้อย
One hundred.
แล้วที่รุ่นใหม่นะครับ ในปีนี้ Nissan ได้เปิดตัว Model Year สองพันยี่สิบสอง ของ Nissan Kicks โดยมีเรือธงเป็น Nissan Kicks AUTECH ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง AUTECH ครั้งแรกที่แบรนด์นี้ได้ออกมานอกประเทศญี่ปุ่น ให้ประเทศไทยให้ชาวไทยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของกับ AUTECH กัน ปกติเขาจะเป็น Sportech ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเลยให้เอาชื่อ AUTECH ออกมาใช้ข้างนอกญี่ปุ่น ครั้งนี้มาแล้วครับ กับชุดแต่ง AUTECH ใน Nissan Kicks นอกจากนี้ยังมีรุ่นอื่นครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E V วี แอล นะครับ เลือกตามฟังก์ชันความปลอดภัยที่คุณผู้ชมต้องการได้เลย เครื่องยนต์เหมือนเดิมแต่มอเตอร์ไฟฟ้าของเขาพละกำลังมากกว่าเดิมครับ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าในหน่วยของ พี เอส แรงบิดมากขึ้นกว่าเดิม สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ยังคงเคลมอัตราสิ้นเปลืองรวมอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร แน่นอนว่ามีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงในหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซับเสียงที่มวลซับเสียงเท่าเดิม แต่เขาปรับปรุงให้มีการซับเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้น ช่วงล่างที่เก็บตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงครับแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น อ่ะ มาดูกันดีกว่าว่า ศูนย์ถึงร้อย แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างกันแบบเห็นชัดเจนอยู่พอสมควรเลยนะครับผมทั้งสองคันเป็นการนั่งสองนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่สถานที่เท่านั้นเองนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ไม่สามารถนำมาจับในสถานที่เดียวกันได้ และก็คงเป็นอย่างนี้ไปในอีกหลายๆคลิปนะครับผมนั่นแหละคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามอเตอร์ไฟฟ้าของเขาแรงขึ้น ศูนย์ถึงร้อย ไวขึ้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นิดหน่อยนะครับในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง ยังไงครับฝากไปดูรีวิวรอบคันถึงความแตกต่างในการเปลี่ยนแปลงของ Model Year สองพันยี่สิบสอง และชุดแต่ง AUTECH ที่ดูเท่มากๆเลยของทางนิสสันที่จัดมาให้ชาวไทยรวมถึงราคานะครับ ดูได้ที่ด้านล่างเลย ราคาเป็นไงครับผมว่าน่าสนใจขึ้นเยอะเลยสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้าติดเครื่องปั่นไฟ ขับสนุกนะครับ รวมถึงในเมืองเนี่ยประหยัดใช้ได้เลยนะ
วันนี้ Ken ขอตัวลากันไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ